จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ YamaAim อีกแล้วนะคะ ไม่เจอหน้ากันนานใช่ไหมใช่ <laughs> วันนี้มาพบกับ YamaAim อีกแล้วนะคะ ใน DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะกับ EATitAll จะกินทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ เย้ ไม่ได้ทำ EATitAll มานานมากทุกคน เพราะว่าช่วงหลังๆก็คือไปลดน้ำหนักเพราะว่าตัวตุ๊บมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองผอมแล้วก็เลยกินได้ วันนี้เอมพาทุกคนนะมาที่ใจกลางเมืองเลยนั่นก็คือสยามนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เอมยืนอยู่ที่สยามสแควร์วันค่ะ กับร้านร้านหนึ่งที่ตอนนี้เอมอ่ะเห็นใน Facebook ที่มีคนเขาแชร์กันเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นที่น่าสนใจสำหรับชีวิตชาวเมืองและเร่งรีบแบบพวกเรานะคะ จะเป็นร้านอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากร้านข้าวแท่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เอ็มยืนอยู่ที่สาขาสยามสแควร์วันชั้นสองนั่นเองแพนไปที่หน้าร้านเลยปุ้ง ทำไมถึงมาร้านนี้เพราะรู้สึกว่าเป็นอาหารเมนูที่แบบดูรู้สึกว่าแปลกใหม่ แล้วก็เข้ากับชีวิตคนสมัยนี้ทุกคนเพราะว่าสมัยนี้ทุกคนต้องแบบต้องเร่งรีบไปทำงานต้องตื่นเช้าขึ้น บี ที เอส ขับรถโน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะไม่มีเวลาที่จะต้องแบบนั่งสั่งอาหารตามสั่งตามร้านอะไรกันอย่างนี้เว้ยแต่ข้าวแท่งนะคะ คือนวัตกรรมใหม่เว้ยที่เขาคิดค้นแล้วผลิตขึ้นมาเพื่อเอาอาหารตามสั่งทั่วๆไปของพวกเราเนี่ยนะคะมาแปรรูปให้เป็นแท่งๆ เหมือนพายอะไรเงี้ย เพื่อจะสามารถแบบกินได้ทุกที่ everywhere เลยนะคะ everywhere every time เลย รวมไปถึงมันไม่ใช่แค่อาหารตามสั่งเว้ยทุกคน แต่เขาบอกว่ามันมีเมนูของหวานที่เป็นขนมไทยแล้วเอามาทำเป็นข้าวแท่งด้วยเว้ย เพราะฉะนั้นแล้ว รอช้าอยู่ใหญ่เราไปสั่งกันเลยดีกว่า เพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงแล้วนะคะและไม่ได้กินอะไรมาเลยหิวมากนะคะนะคะงั้นไปสั่งกันเลยดีกว่าปุรุงนี่ก็จะเป็นเมนูของร้านข้าวแท่งของเขานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าอาจจะมีทั้งเมนูที่เป็นของขาวเว้ยของขาวอะ
ของคาว
เมนูที่เป็นของคาวแล้วก็เป็นของหวานนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนเขามีโปรโมชั่นซื้อข้าวแท่งสองอันเขาจะฟรี น้ำหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ซื้อสี่ฟรีหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นข้าวแท่งรสใดก็ได้นะคะ มูลค่า ยี่สิบเก้า บาท แต่ว่ายกเว้นข้าวเหนียวทุเรียนนะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้จะมีตามระยะเวลานี้เลย โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตสั่งก่อนแล้วกันนะคะ เอาอะไรดีอ่ะ เอาเป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่กะเพราอกไก่คลุกหนึ่งค่ะ ก็ข้าวเหนียวอันชันนะคะมันไก่หนึ่ง ข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวแล้วก็มันจะกินนะคะเอาเป็นข้าวเหนียวกับไข่ สั่งเลยแล้วทุกคนด้วยโปรโมชั่นสี่ฟรีหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารอรับสินค้าทางด้านนี้เลย เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้นะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ เก้าอี้มันสูงหรือเอ็มเตี้ยนะ อันนี้บอกก่อนแล้วกันว่าเนื่องจากแบบว่าเราอะทำการติดต่อทางร้านเขามาก่อนนะคะ ว่าแบบว่าเอ้ยเราจะเข้ามาทำรีวิวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราออกเองนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นบริการ service พิเศษจากทางร้านนะคะ ก็คือ <laughs> น้องเป๊ปซี่นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เป็นเอฟซีแล้วก็มีที่หิ้วน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อยากกินแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคืออะไรบ้าง อ๋อเขาจะมี label บอกไว้อย่างนี้นะทุกคน ว่าแบบว่าแต่ละอันแต่ละ ชิ้นมันคืออะไรนะคะ อยู่ที่กล่องแบบนี้นะคะ ลักษณะตัวกล่องเขาจะเหมือนพายอะ เนาะงั้นเดี๋ยวเรามากินของคาวก่อนละกัน เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าไปตามเมนูร้านอาหารตามสั่งอย่างเงี้ย ก็คือเด็กไม่กินผักแบบเอมอะนะ ก็จะหนีไม่พ้นเมนูหมูกระเทียมไก่กระเทียมอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไก่กระเทียมก็คือเป็นเมนูหนึ่งเลยที่แบบเห็นในแบบเพจเขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมาเนี่ยจะต้องกินเมนูนี้ก่อนนะคะ อืม อืม ถอดแมสเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ ข้อข้าวไก่กระเทียม
อืมคำแรกคือยังไม่ต้องพูดถึงรสชาติแล้วกัน แต่คำแรกที่งับไปแบบคำแรกของชิ้นอะ คือมันไม่ได้เป็น ข้าวกวงก่อนเข้าใจ get feel ป่ะแต่อันนี้คืองาบเข้าไปเสร็จอะก็คือเจอเนื้อไก่เลยเว้ยเออแต่แล้วไส้เขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน ทะลักทะลักแบบนี้นะคะ ส่วนตัวข้าวข้างนอกอะถ้าเกิดว่ากินตอนร้อนๆนะทุกคนจะมีความรู้สึกว่าเขาจะออกกรอบๆอยู่เขาจะยังแบบกรอบๆมีความกรอบๆแล้วข้างในก็จะนุ่มๆส่วนรู้สึกว่าไส้ไก่อะ ค่อนข้างมีกลิ่นพริกไทยอยู่นะแต่ไม่แรงมากถามว่ามันมีความเป็นอาหารตามสั่งขนาดนั้นไหมมันยังมีรสของอาหารตามสั่งอยู่เว้ยแต่มันมีความแปลกใหม่ที่ข้างนอกมันจะหนึบๆนิดนึงอะข้าวอะเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวที่เขาแบบ เอาไปอาจจะทาน้ำมันแล้วก็ไปอบเอาไปอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะมันก็เลยจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงแต่มันไม่เชิงเป็นข้าวเหนียวอะ พูดไม่ถูกเหมือนกันเออมันโอเคนะอร่อย สายหมูกระเทียมไก่กระเทียมถูกใจสิ่งนี้มาก
อืม
อร่อย โอ้เด็กคนนี้คือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่กะเพราอกไก่คลุกนะคะทุกคน จริงๆเอมแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยกินกะเพราเท่าไหร่เพราะเป็นคนไม่กินผักนะคะ แต่เมื่อมันมาอยู่ในรูปแบบข้าวแท่งนะเอ็มมันเป็น sense เองว่ารู้สึกว่ามันคงจะไม่มีผักเยอะขนาดนั้นหรอกมั้งอ๋อ
แหกหนึ่ง แหกหนึ่ง
แต่สิ่งที่เห็นได้คืออะไรรู้ป่ะ เนื้อไก่เขาไม่ใช่ไก่บดหยาบนะจ๊ะ ไก่เป็นชิ้นๆเลยนะจ๊ะ อกไก่แบบนี้เลยนะ คือพอแกะอะ จะได้กลิ่นของกะเพรา ค่อนข้างชัดเลย แล้วพอกินเข้าไป คือกะเพราจริง แล้วก็รู้สึกว่าไม่เผ็ดมากด้วย แล้วก็ยังมีความกะเพราไก่อะมันไม่ได้เสียคุณค่าของกะเพราไก่อะไรไปเท่าไหร่ get feel ไหม
มันเหมือนกะเพราขี้เมา
กะเพราพี่เมาเหรอ ก็ยังมีผักอยู่นะ มีความเป็นกะเพรา มีพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตึ๊ดๆๆๆเงี้ย ก็คือกะเพราสายกะเพราน่าจะถูกใจสิ่งนี้เลยอะนี่เป็นคนไม่ชอบกินกะเพราเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าเจอรสชาติแบบนี้ก็โอเคนะ รู้สึกไม่แย่ น่าจะเป็นเพราะมันเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่มั้ง มันเลยหนึบกว่าข้าวเมื่อกี้ อืม มันจะมีความแบบหนึบแล้วก็เหนียวกว่านะคะ ข้าวเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบข้าวขาวอะไรอย่างงี้ธรรมดา แต่เนี้ยพอมันเป็นไรซ์เบอร์รี่อ่ะ มันก็จะมีความหนึบแล้วก็เหนียวกว่านิดนึง แต่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้น แล้วก็ยังมีความกรอบแล้วก็หอม ใครที่เป็นสายข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็แนะนำแล้วกันตัวนี้นะคะ แล้วมันเป็นอกไก่ด้วย คนรักสุขภาพก็น่าจะชอบแล้วก็โอเคขึ้นแหละเนาะ อันนี้คือมองจากข้างนอกมันจะมีความกรอบมากเลยอะ นี่เป็นคนชอบอะไรที่แบบแห้งๆกรอบๆอะแล้วพอเห็นแบบนี้ก็ว้าวเลยแต่ว่าเอ้ย อันนี้น่าจะถูกใจแน่ๆเลย โอ้ ว้าว รู้สึกมันมีความแห้งๆ แล้วก็ดูกรอบกว่าอันเก่าๆเนาะ อันก่อนๆที่ผ่านมาเนาะ
ลองดู
อืม อืม ถ้าเอาเป็นตัวที่แบบว่ารสชาติเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่อนสุดแล้วกันเนาะ จากสองตัวที่ผ่านมาก็คือรู้สึกว่ารสชาติที่แรงที่สุดแน่นอนว่ามันคือกะเพราอยู่แล้ว อืม แต่ว่า ถ้าในสามตัวที่กินมาเนาะรู้สึกว่าตัวนี้จะอ่อนสุด เหมือนชั้นของข้าวอะค่ะ จะค่อนข้างหนากว่าตัวอื่นนิดหน่อย นิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะนะ อืม แล้วตัวข้าวกับไส้ของหมูอะมันจะแบบค่อนข้าง mix รวมกันไปเลยแบบนี้ เขาให้มาเป็นชิ้นดีนะอ่ะอันนี้คือเป็นชิ้น มันไม่ใช่ข้าวเหนียวหมูย่างแบบหมูปิ้งทุกคน get feel มาแต่มันคือหมูชิ้นที่เหมือนน่าจะเอาไปย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเรียกว่าข้าวเหนียวหมูย่างประมาณนั้นนะคะ หมูให้เป็นชิ้นดีค่ะ แต่รู้สึกว่าถ้ารสชาติหมูเข้มกว่านี้นะ หรือเป็นคนชอบกินเค็มก็ไม่รู้นะ อืม ถ้ารสชาติหมูเข้มกว่านี้จะดีเลยอะเพราะว่าตัวข้าวอะเขาค่อนข้างเหมือนมีความปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยมา นิดนึงและ แต่ว่าตัวหมูอาจจะแบบรสชาติอ่อนไปนิดนึงนะคะ อืม แต่สายข้าวเหนียวหมูย่างมาลองเองแล้วกันเพราะว่าไม่แน่ใจอ่ะเขาเรียกว่าความเด้งของหมู อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ ก็ถือว่าอร่อย แต่ถ้าเกิดเพิ่มรสชาติหมูได้นิดนึงก็รู้สึกว่าจะโอเคกว่านี้เลย อืม เพิ่งสังเกตว่าวิธีการกินพายหรืออะไรก็ตามที่เป็นแท่งๆอ่ะ เขาจะมีวิธีแกะ ซึ่งเราแกะผิดมาโดยตลอด เขาไม่มี มันมีที่แกะตรงเนี้ยพี่เจ
อ๋อใช่ใช่
เอาไว้แบบหักครึ่งอ่ะ เมื่อกี้เราผ่านของคาวไปทั้งหมดสามเมนูแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปอีกสองอันจะเป็นเมนูของของหวานบ้างแล้ว ก็คือเป็นเมนูขนมไทยนั่นแหละทุกคนตามที่เราเห็นในตัวเมนูเลยนะคะ โอ้โอ้มีกลิ่นนะว่าไม่ได้นะมีกลิ่นอยู่ อันนี้น่าจะออกเป็นตัวข้าวเหนียวแล้วแหละ เพราะว่าชื่อมันบอกอยู่ว่ามันเป็นข้าวเหนียวใช่ปะเนี่ยอืมที่ร้องเมื่อกี้เพราะว่างับไปคำแรกเพราะว่า ข้าวเหนียวหวาน คือแค่แบบงับไปยังไม่ได้แบบว่างับไปถึงไส้อ่ะ ก็คือได้รสข้าวเหนียวแล้วว่ามีความหวานนะคะ แต่ไม่ได้หวานปี๊ดเลย หวานนำใช้คำว่าหวานนำแล้วพอกัดกับตัวไส้ไม่หวานมากเลยทุกคน ใครที่คิดว่าขนมไทยหวานหยุดคิดตอนนี้เลยนะคะ เพราะอันนี้อร่อย ทำไมมันถึงเป็นสีดำอ่ะ มันมีถั่วดำเหรอ
ไม่รู้
ที่เขาใส่เมนูผิดให้เรามันมีเมนูถั่วดำด้วย
แล้วกินไปรสชาติเป็นไง
อร่อย
ไม่
อร่อยจริง
หมายถึงมันรสชาติถั่วดำหรือรสชาติเผือก
อร่อย
โอเคโอเคกินไปเลยมันอร่อยก็โอเค
อร่อย
<laughs>
มันดีที่ตัวข้าวเหนียวก่อนเลย เพราะข้าวเหนียวมันมีความหวานอะแล้วบวกกับไส้ที่มันไม่หวานมาก เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ ของหวานดีเลยอะ happy ว่ะ อันสุดท้ายของเราบ้างนะคะ นั่นก็คือ ของหวานเหมือนกัน ข้าวเหนียวสังขยาน้ำตาลอ้อยหอมอืมปกติที่เคยกินข้าวเหนียวสังขยาตัวสังขยาจะค่อนข้างหวาน หวานแบบหวานอย่างเงี้ย อืม แต่อันเนี้ยไม่หวาน พี่เจมส์รู้สึกนะว่ามันไม่หวาน
รู้สึกที่รู้สึกคือมันรวมเป็นชิ้นเดียวกันกับข้าว
ปี๊ดอ่ะ อืม
ข้าวเหนียวกับสังขยามันรวมกันเป็นอันเดียวกันอะ
สำหรับใครที่อยากจะกินข้าวเหนียวสังขยา แต่กลัวสังขยาหวานนะคะ ก็แนะนำข้าวแท่งสังขยา ที่นี่นะคะ อันนี้คือสังขยาไม่หวานเลย มีความหวานแต่ไม่ได้หวานตัดขาอะไรขนาดนั้นนะคะ ใครที่แบบไม่กินหวานมากสามารถกินได้เลย แล้วเขาให้ไส้ไม่กักเลยอะ happy เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ข้าวแท่งทั้งห้าอันที่เอ็มได้เรียกว่าชิมก่อนละกัน เพราะเดี๋ยวเราจะจัดการมันทั้งหมดต่อจากนี้ ขอเลือกก่อนละกันว่าชอบอันไหนมากที่สุด น้องคนเนี้ย น้องคนนี้ แต่มันเป็นสีดำมันยังสงสัยอยู่เลยว่าแบบ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวถามทางร้าน
ไม่ไม่ว่าเลยว่าจะหยิบผงหยิบผิดอะไรแต่อร่อยนะคะ ดีชอบอันนี้เลยอ่ะเออคือเอ็มรู้สึกว่าเเมนูเมนูที่เป็นของหวานเขาอะดีนะ มันมีความหอมด้วยนะ คือเปิดแบบเปิดไอตัวแพ็กเกจเขาเสร็จอะแล้วมันจะมีความหอมกะทิขึ้นมาเลยนะคะ รวมถึงข้าวเหนียวเขามีการปรุงรสให้มันหวานนิดๆอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบเออมันนัวแล้วมันก็กลมกล่อมดีนะเอมรู้สึกว่าให้ของหวานเป็น the best สำหรับเอมเลยนะคะ ของคาวเอมจะชอบตัวนี้ ชิดา น้องกะเพรา น่าจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันรสจัดๆ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจัดกำลังดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กินเผ็ดอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าความเผ็ดอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นปัญหากับตัวเอมเลย ก็รู้สึกว่าให้อันนี้เป็น the best เลยนะคะสำหรับของคาวนะคะ ถามว่าในเอ็มกินไปอย่างละแงบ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 ห้าอันก็จะอิ่มแล้วนะ <laughs> คือคิดว่าเฮ้ยแท่งมันเล็กแค่นี้ใช่ป่ะ เฮ้ยมันจะอิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ย เอ็มว่าสำหรับหนึ่งคนผู้หญิงอ่ะหนึ่งแท่งก็อิ่มนะคะ อืมสำหรับอันนี้คือแบบค่อนข้างใช้ใช้ตัวเองเป็นมาตรฐานในตอนนี้นะที่แบบกินได้น้อยๆอะไรเงี้ย เออ ก็รู้สึกว่ากินได้อิ่มเหมือนกันนะคะ ในราคา ยี่สิบเก้า บาทกับแท่งประมาณนี้แล้วอิ่มด้วยก็รู้สึกว่าเป็นคุณภาพแล้วก็ราคาที่ค่อนข้างโอเค เหมาะสมกับราคาแล้วก็คุณภาพนะคะ ที่วันนี้เอ็มมาทดลองกินแล้วก็ได้รับในวันนี้เนาะก็ถ้าสมมติว่าใครอยากจะ กินหรือว่าอยากจะมาลองนะคะ ข้าวแท่งแบบเอมในวันนี้นะคะ ก็คือสามารถมาที่สาขาสยามสแควร์วันชั้นสองได้นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาที่สาขาสยามเนาะเขาจะยังมีอีกสามสาขานะคะ จะมีที่สีลมคอมเพล็กซ์ชั้น B นะคะ แล้วก็มีอีกสองสาขาใหม่นะคะ ที่เปิดใหม่ก็คือที่สถานี บี ที เอส หมอชิต แล้วก็สถานี บี ที เอส อารีนะคะ ใครที่อยู่ใกล้สถานีไหนหรือสาขาไหนก็ไปอุดหนุนตามสาขานั้นๆได้เลยนะคะสำหรับข้าวแท่งในวันนี้นะคะ ก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นนวัตกรรมที่ อยากให้ชีวิตคนกรุงที่เร่งรีบนะคะ มาซื้อไปตุนไว้ที่บ้านเนาะแล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็อุ่นอะไรสักนิดหน่อยใครมีหม้อทอดอะไรเงี้ยเอ็มว่าน่าจะอุ่นในหม้อทอดหรืออุ่นในไมโครเวฟอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ ก็ราคาแท่งละ ยี่สิบเก้า บาท ก็มีโปรโมชั่นแตกต่างกันไปตามแต่ละเดือนก็คอยติดตามตามหน้าเพจเขาละกันเดี๋ยวแปะเพจไว้ให้ ปริง ตรงนี้เลยนะคะ สอบถามไปในเพจได้หรือว่าไปติดตามเพจเขาได้นะคะ ก็ขอบคุณพนักงานวันนี้ด้วยนะคะ ที่มอบ <laughs> น้ำที่เป็น service นะคะเป๊ปซี่ให้กับเราสองคนในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับข้าวแท่งอร่อยๆนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ และถ้าใครที่ดูเอมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมไปกด subscribe นะคะ กดติดตามเอมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปด้วยนะคะ กด subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อจะได้ไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของเอมด้วยนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่า EATitAll จะกลับมาอีกเมื่อไหร่เนาะวันนี้ก็คือลองทำโนซีมากสำหรับ EATitAll นะคะ แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้นะ ก็จะได้กลับมาทำ EATitAll อีกบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ไปลองไปกินอาหารที่อร่อยๆนะคะ ทั่วบ้านทั่วเมืองเท่าที่เอมจะไปไหวแล้วรีวิวมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยน้องข้าวแท่งอันนี้ ละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดๆไปนะคะ ว่าเอ๊ะจะไปที่ไหนไปกับใครหรือว่าไปกินอะไรอีกนะคะ ก็ต้องมารอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ ชิดา ชู เมื่อกี้ไปถามเขาแล้วนะเกี่ยวกับเมนูของหวานใช่ไหมที่เราสงสัยกันว่าเฮ้ยมันเป็นแบบโอนี่แปะก๊วยจริงหรือเปล่านะคะ สรุปคือเหมือนน่าจะเกิดข้อผิดพลาดแล้วเขาก็แบบหยิบเมนูผิดให้เราแหละ แต่ว่าเราก็บอกเขาแล้วว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คือเหมือนได้เมนูใหม่ ที่แบบไม่ไม่เราไม่ได้จะสั่งแต่มันกลับอร่อยอะไรเงี้ยนั่นก็คือน่าจะเป็นข้าวเหนียวอ่าข้าวเหนียวถั่วแดงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไปดูใน insert เมนูได้แล้วกันนะคะ ก็ นะได้คำตอบแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งทางร้านก็ขออภัยนะคะ แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ก็แค่อยากรู้ชื่อเมนูเพราะมันอร่อยแค่นั้นเองนะคะ ก็ใครอยากมากินก็ไปดูเมนูแล้วก็ไปสั่งได้นะจ๊ะแค่นี้แหละบ๊ายบาย